สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่มปลาโลมาเลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
ปลาโลมาเลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ดิฉันนางสาวชลพันธ์ ตันสรานุวัฒน์เลขที่ 24 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภักษรพันธุเลขที่23ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ศรีบุญเลขที่ 22 ค่ะ
ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาโฉมสุขเลขที่26ค่ะ
ดิฉันนางสาว Sirilak Jaijaruenwong เลขที่ 27 ค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2จากโรงเรียนกนสูตรศึกษาราย การสัมภาษณ์ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาแนะแนวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอทราบข้อมูลเบื้องต้นของพี่หน่อยค่ะ
พี่นะคะชื่อนางสาวธัญชนกใบบัวนะคะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการทั่วไปค่ะปัจจุบันประกอบอาชีพ HR นะคะอยู่ที่ โรงพยาบาลสุภมิตรค่ะอยู่แผนกทรัพยากรมนุษย์ค่ะตำแหน่งเจ้าหน้าที่สถิติปฏิบัติงานค่ะ
อาชีพในปัจจุบันตรงกับคณะสาขาที่พี่จบมาไหมคะ แล้วทำไมพี่ถึงเลือกอาชีพนี้
อาชีพนี้ ตรงกับคณะที่พี่เรียนมาค่ะพี่เรียนคณะวิทยาการจัดการนะคะวิชาเอกพี่คือทรัพยากรมนุษย์ค่ะแล้วก็มีบัญชีแทรกด้วย
ลักษณะงานของพี่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
งานของพี่นะคะจะเป็น HR ก็คือคอยคีย์ข้อมูล OT เงินเดือนของพนักงานทุกคนนะคะแล้วก็การใบลาของพนักงานค่ะก็จะเป็นคนที่ลากิจลาป่วยหรือว่า ลาพักร้อนค่ะก็จะมาหาที่พี่ก็คือเอาใบลามาแล้วพี่ก็จะคีย์ข้อมูลให้ค่ะ
ลักษณะการทำงานของอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
ต้องมีความจำที่ดีนะคะแล้วก็รวดเร็วก็คือเพราะว่างานจะมาเยอะมากแล้วก็เป็นกองกองกองให้เราทำและเงินเดือนนะคะจะจ่ายทุกวันที่25ก็คือจะต้องคีย์ข้อมูลให้เสร็จก่อนวันที่25ก็คือวันที่20นะคะแล้วก็ OT นะคะจะเป็นก่อนวันที่10เราต้องรีบทำให้พนักงานได้เงินให้ไวที่สุดค่ะและต้องตรงเป๊ะด้วยค่ะ
แล้วทักษะอะไรบ้างคะที่สำคัญต่ออาชีพนี้
ก็คือทักษะนะคะก็คือการใช้โปรแกรม Excel ค่ะแล้วก็โปรแกรมคิดเงินเดือนให้พนักงานทุกคนค่ะ
พี่ชอบอาชีพนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ชอบอยู่ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าตรงกับที่เรียนมาค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะ หางานใหม่หรือว่าเงินเดือนเขาอัพขึ้นเลย
อาชีพนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
ข้อดีนะคะก็คือไม่ได้ทำงานหนักค่ะจะอยู่แค่ในออฟฟิศคือนั่งอยู่ในห้องเลยค่ะแต่ว่าจะใช้หัวที่เยอะนิดนึงก็คือข้อเสียนั่นเองแต่ว่าแบบว่าจะปวดหัวเล็กน้อยก็คือในช่วงที่คิดเงินเดือนกับ OT เท่านั้นคือจะปวดหัวในช่วงนั้นค่ะและเราก็ยังปวดหัวเรื่องตารางเวรเพราะเราต้องเป็นคนจัดตารางเวรให้ด้วยค่ะ
ประกอบอาชีพนี้พี่เคยประกอบอาชีพอื่นๆมาบ้างไหมคะ
พี่ก็เคยประกอบอาชีพอื่นมานะคะก็คือในช่วงม.6 นะคะพี่จบพี่ก็เลยไปหางานพาร์ทไทม์ทำก็คือโรงงานเกลือแร่ค่ะบริษัทแฟนซีเวิลด์จำกัดนะคะในช่วงนั้นพี่ทำอยู่ในระยะเวลา3เดือนค่ะก่อนที่จะขึ้นมหาลัยค่ะ แล้วก็ ตอนฝึกงานอยู่ช่วง4ปี4นะคะเทอม2ก็คือจะฝึกงานที่ เทศบาลตำบลท่าเสด็จค่ะ
เพราะอะไรถึงเปลี่ยนมาเป็นอาชีพปัจจุบันคะ
เพราะว่าเมื่ออาชีพนั้นคืออาชีพที่ทำช่วงพาร์ทไทม์นะคะแล้วก็ที่เลือกมาทำในอาชีพนี้ในปัจจุบันก็คือเป็นงานที่มั่นคงค่ะคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้อีกในระยะหนึ่งค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่อยากเรียนคณะอะไรคะ
พี่นะคะพี่อยากเรียนอยู่สองอย่างค่ะก็คือคณะครูกับคณะพยาบาลค่ะพี่คิดว่าคณะนี้เป็นอาชีพที่มั่นคงค่ะพี่อยากจะแนะนำน้องๆนะคะการเรียนพยาบาลหรือหมอที่เกี่ยวกับหมอนะคะเป็นอาชีพที่ดีมากเพราะว่าพี่คลุกคลีในนั้นพี่คิดว่าเป็นอาชีพที่เงินเดือนเยอะสมมุติว่าเราทำงานอยู่สุภมิตรนะคะและเราสามารถไปขึ้นเวรพาร์ทไทม์ที่โรงพยาบาลพรชัยได้ค่ะและเงินเดือนเราจะเยอะขึ้นค่ะ
พี่มีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรในการประกอบอาชีพนี้ไหมคะ
มีอุปสรรคมากค่ะก็คือบางทีนะคะเราจะคิดเงินเดือนให้พนักงานผิดบ้างไปเล็กน้อยก็คือเราจะมีการตกเบิกเงินเดือนในเดือนถัดไปค่ะ
โควิด-19 แบบนี้พี่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะเพราะพี่ทำงานในโรงพยาบาลนะคะก็คือในโรงพยาบาลจะมีผู้ป่วยโควิดอยู่ตลอดแต่ว่าพี่จะเป็นแผนกบุคคลคือจะอยู่แค่ออฟฟิศของพี่ค่ะจะไม่มีการไปยุ่งเกี่ยวกับพนักงานแต่บางทีนะคะถ้าไปเราก็ต้องป้องกันด้วยการใส่แมสและล้างเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ตอนที่พี่ทำงานยากกว่าตอนเรียนมากน้อยแค่ไหนคะแล้วพี่นำความรู้จากที่เรียนไปใช้จริงไหมคะ
ก็ยากนะคะเพราะว่าพี่ต้องไปเจอผู้คนมากมายในข้างนอกก็คือจะเจอแต่ผู้ใหญ่คนที่อายุเยอะกว่าเราแต่ว่าถ้าอยู่ในรั้วโรงเรียนนะคะเราก็จะเจอเพื่อนกันที่เป็นรุ่นเดียวกันก็จะเล่นด้วยกันค่ะ
ถ้าพี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจำนวนเงิน6 ล้านบาทพี่จะเอาเงินไปทำอะไรคะ
พี่ก็จะแบ่งเงินเป็นสองก้อนนะคะก้อนที่หนึ่งนะคะจะซื้อของที่เราอยากได้ก้อนที่สองนะคะก็จะเอาเงินไปลงทุนก็คือไปทำธุรกิจทำให้ผลเงินงอกเงยขึ้นค่ะ
พี่ช่วยให้กำลังใจหรือข้อคิดให้กับน้องๆม.6 ในการศึกษาต่อหรือเลือกประกอบอาชีพอย่างไรบ้างคะ
พี่ก็จะแนะนำนะคะคือตอนนี้ในช่วงอยู่ม.6 ก็คือขอให้ตั้งใจเรียนค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนเรียนไม่เก่งแล้วก็เกเรนิดนึงก็คือพี่ก็เรียนที่โรงเรียนนี้นะคะก็คืออยากให้น้องตั้งใจเรียนเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองชอบแล้วก็หาจุดจับให้ได้ว่าตัวเองชอบที่จะเป็นอะไรในการทำงานในอนาคตค่ะขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะสู้ๆ
วันนี้พวกเราทุกคนขอขอบคุณพี่นกที่ให้เกียรติมาให้พวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ